มานี่ก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้อง
รอเอาลูกชิ้นก่อนนะคะ
สิใส่เหมา
คุณแม่ไปหาหกร้อยบาท
อืมบ่ได้ขายดอกเหมาอีกแล้ว
ไม่ขายมาสุดท้ายได้ไหม
เป็นหยังอ่ะ
เหนื่อย
เมื่อย เอาสู่อันที่อันกลับบ้านเนาะเมื่อยแห้งอันที่ยังจะเป็นไข้นี่แหม
บอ แม่มันช่วยไว้ตั้งไข่เสร็จกินยาไปสามเม็ด
มันบ่มีแต่คนไข้สวัสดีนะคะ หัวฟูของยอง
เหนื่อยขายวันสุดท้ายไม่มีจริงวันสุดท้ายไม่มีจริงถ้าไม่เหนื่อยก็ขาย
ขายโลดขายโลดขายก็ได้ขายคือเก่าป้าผักลูกชิ้นแน่นแห้งว่า
ขายแบบเกินเบอร์
ว่าแม่นร้านขายลาบ ผักแน่นว่าแม่นร้านขายลาบ
ไม่คือจะมาความล
หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอา
อุ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวฟุตซอลเลย
เอา
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้ไง
อยากกินก๋วยเตี๋ยวโบเมียกินอย่างนั้นน่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาเขาก็กินก๋วยเตี๋ยวกันในตัว
บอบัดย่ามถามแบบว่าอยากกินหยังอยากกินข้าวมันไก่พอนะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวยังไง
เราก๋วยเตี๋ยวอันเรือเนาะบอก
อ่านก็อยากข้าวมันไก่อยู่
เขาบอกว่าแม่ผมไม่อยากกินข้าวมันไก่หรอกผมอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เปลี่ยนเมนูสิ
เปลี่ยนเมนูครับ
ก๋วยเตี๋ยวจักบาท
ที่ที่
สามสี่
ห้าสิบ
ซ้ำกันราคาซ้ำๆกัน
ข้าวมันไก่
ห้าสิบ
กัน
เอกยังไงดี
ฮัลโหลโหล
จะคือพี่แอนเด้อไปฝากท้องอันนี้สองมือล่ะไอ้นุ่ยบ่เปิดร้านขี่ไป
ก๋วยเตี๋ยว โอ้
เที่ยวเที่ยวสองมือล่ะไปจับ
เดี๋ยวแม่น้มไปหาเพิ่มมาให้แล้วแม่
เอาบ่เปิดอีกบ่พี่แอน
บ่
น้มมาจัด
ก๋วยจั๊บอยู่นี่น่ะ
เปิด เออ
อยากกินก๋วยจั๊บบ่
แซ่บ
ไม่ค่อยกินมาจักเถื่อ
แบบที่นี่
แซ่บได้หลายแห้ง
แล้วไห่หลาย
ไปบักคัก
แล้วไห่หลายไปอย่างดี
ปากสวยยังไงสวยๆเนาะ
ร้านเจนุย
นี่เลยค่ะก๋วยจั๊บ
บัดนี้อัน
ตั้ง
กัน
บัดนี้โครงไก่บ่พอเด้ยังมีเล้งอีกเด้
เนี่ย
เล้งหมูให้แล้วก็หมูหมูเด้ง
หมูยออีกหมูเด้งอีก
ฝาก ฝากเช็ดกล่องแน่
แค่กล่องไข่
กล่องทางเทิง
จะไปหยอกดู
กล่องหนูบ่
แมน
ผู้ผู้เฒ่าที่หัวใจวาย
ฝากเช็ดกล้อง
กล่องฟ้าคืนแล้ว
โอ้ขออนุญาตนะคะ เออ
เออ โอเคล่ะ
มันเป็นไล่ปืนเก่า
โอเค
กล้องว่าสันมัวว่ามันแผนที่ประเทศไทย
โอแมนหยังเลยวันนี้ยังไม่ได้สักทีเลย
ค่ะค่ะ
ว่ายังบ่ได้ลงอันไปเย็บผ้าแต่เช้าพู้น
ตั้งนาฬิกาปลุกแปดโมงตรงตื่นมาสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมง
มันบ่ปลุกบ่รู้
มันปลุกเราตื่นมาผิด
เออ
เพิ่นซ้อมคอนเสิร์ตบ่มื้อนี้ซ้อมคือเก่าบ่
มาไม่ทันเพราะว่าหนูร้องคอนเสิร์ตช่วงแรก
เอ๊ะ
มาถึงแล้วเขารันคอนเสิร์ตช่วงหลังแล้ว
บ่
แต่แต่แต่
ว้าแต่ว่าดนตรีไวแฮงแต่ละเพลง
น้องมานะเพชรบ้านแพง พบเวอร์
ไวมาก
น้องมานะเพชรบ้านแพง
เขายังคิดอยู่ป้าอย่างไรสิเต้นท่านอย่างไรสิหมุนท่าน
เธอเธอเธอ
ฝ่าห้องเปียกน่ะ
อ่า
หมุนสะบัดเลยพี่เอพี่เอได้เต้นไหม
ไม่ได้เต้นพี่แอนไม่ได้เต้นช่วงนั้น
โอ้พี่เอ
แต่ว่าไอ้นั่นน่ะชุดหนักมากเมื่อคืนเนี่ยสี
พูดกับบนาน
นั่นแหละ
แล้วอันนี้มันลงก่อนหมู่
ป๊าดปวดแขนแห้ง หัวกันหนัก
ก็แบบปวดหัวมันคือเนี่ยมันสุด
ยังไงหนูสิหมุนทันหนูสิบ่ลมสะดอก
เครื่องรองเท้าสูงๆเนี่ยป่ะนี่
แม่นแต่ขนาดใส่รองเท้าผ้าใบหนูก็ยังหมุนยากอยู่มือวานที่มาลงพาเพลงแม่
แสบ
หมุนเมื่อไหร่ลูกหมุนไปยังไงคือลง
ไม่ คนมันเยอะไง มันไม่จัดบล็อกให้
แม่โอ้แม่บอกเขาว่าท่านได้ลงบอก
มือมันฟาดกันไม่ที่ก็เป็น
แมน
ต่อแม่เพิ่นสร้างให้แล้วเดี๋ยวเพิ่นโทรสั่งให้แล้ว
หนูว่าหนูว่า
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
เนี่ยมัน
เอาจะแปดกองมาได้บอ
แม่เราสั่งหกกล่อง
ข้าวมันไก่
มีลูกชิ้นไหม
อาจอาจอาจจะก่อนมันเปิดเทื่อเดียว
บ่เอาน้องมาเล่นน้ำแน่
เปิดพูดแบบจุกเลย
นางอยู่น้ำไผยามแม่ไปเฮ็ดงาน
ที่ห้อง
บ่
มาไปเลยสามสิบปี
กินตามบังฮุงบ่
ทำไมเดี๋ยวมันเหี่ยวไปห้องมันเหม็น
กินบ่ดู กินบ่
สวัสดีค่ะ
ตำบักฮุงกินบ่
สวัสดีตอนเช้า
มันก็เจ้าคนเนาะ
เอามัน
กินไม่บ่
เดี๋ยวสอบไป
มาบ่ทันซ้อมว่าซั่นมาบ่ทันซ้อมร้องเพลงว่าซั่นนาฬิกาบ่ปลุก
ว่าคิดฮอด
ปกติมันคือเที่ยง บ่ายสองบ่ายสาม
วันแรกที่พี่ชูใจขึ้นเวทีวันนั้นเหรอที่ผมไปออดิชั่นที่ขึ้นอยู่สกลนคร
เดี๋ยวเขา
ชุดสีแดงย่างกาย
วันที่วันที่ชูใจร้องไห้น่ะเหรอ
บอ ไม่ใช่
อะไรแอน
อีไม่ใช่เพียร
วันนั้นพี่แอนไหม
เพียร
ฮะ
เพิ่งมาจากไหนกันมาอีพูดอีที่ว่าตอนชุดใจมามาออดิชั่นมาว่า
ที่ขึ้นไปเจอหนูบนรถบัสที่พี่แอน ไม่ใช่พี่ปูโป้
เอออีอีสุดสาวเล่าเดี๋ยวส่งคือกระมูอยู่สันว่า
อีสาวลาวไม่ได้ใส่มาเลยแต่ว่าสวยแฮงแต่ตัว
อีน่าสุดสาวเล่าเดี๋ยวส่งคือกระมูสันว่า
ชื่อสาวลาว
สีแดงอ่ะชุดสีแดงผู้ใด
อะไรอะ
มาตอนที่หนูว่าออดิชั่นเหรอ
ผู้จัดการสาวบูลีเจ
พี่สาวเรา
เออเอาก็ใส่ชุดสาวเล่าไปว่าแม่นบอก
ลาวใส่ชุดสาวลาว
ชุดผ้าไหมสีชมพ
เออชุดผ้าไหมสีชมพูเออ
ู
คือคู่ผู้ได้แดง
สาว สาวใส่ชุดสาวเล่าเดี๋ยวคือกระมูแต่ว่าอีผิดว่า
ไอฮาร์ดบีท ไฟกันกับสุดภาพ
เป็นสาวเป็นสาวเรา
ตอนหนูออดิชั่น
สุดภาพมึงสะกดหลง
แต่วันนั้นสวยมากเด้แต่งตัวขึ้นอ่ะ
แต่ข่อยว่าเห็นหนูมานะมาออดิชั่น
ครับคนดอก
เอา
มาเลยปลาหมึก
มือมาน้ำมาหอดีค่ะ
ไม่อยาก
แม่เราบ่หวัง
ตัว
เห็นบอก
เปิดอันนี้ตามหลังเลยเด้
เห็นอยู่ทั้งนั้นอยู่กับใครเนี่ยเลยก็
เสียบที่อยู่หลัง
นี่
สวัสดี
ลานไป
บอกให้อัดแปดมันจังอันขืนไว้
เสียบที่อยู่หลังลาน
สวัสดีค่ะบ้านเมื่อไหร่คุณกับแอปว่าสั่งเนี่ย
พ่อแต่ว่าเท่านั้นบอกให้อัดแปดมันจังขืนไว้อันนี้คนเบิ่ง
โอ้ย กูมือเนี่ยคือเก่า
ตามคนกำลังเบิ่งหลาย
ป้าใจคนเบิ่งของว่าหลายแฮง
แม่ดิ แอปแม่
หลายแฮง
มาแล้ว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 
ฮะ
มาแล้ว
มาแน่
สวัสดีคะ
ไป่ดูไอ้เงาะไปดูไอ้เงาะมันกำลังแก้บนมันวิ่งรอบโดมเลย
เอา
เอา
อ๋อเหมาะหน่อยแก่โบนมันจะไปที่สองกระบอก
มึงมาสิมาทายผู้จัดการ
ไม่ตายเอาอย่างไรดู
ยังไงนะ
นึกว่าสิมาทายมน
เอาเรียนอ้อมจังไหนี
เส
เรียนอ้อมดู
ยงสอนที
แลนอ้อมโดมแล้วค่ะ
่
แต่ส่งมาแลนอ้อมอีกว่าฝนจะมาตก
สีเสียงเศร้า จากเบิงอยู่แต่ว่ามันเบิงบ่ได้คนมันหลายเด้
พี่บ้าไปเอาข้าวมันไก่เร็ว
โคตุนคนโคตุนเตี้ย
เป็นยังเป็นยังมัน
พี่ดอกคะชอบเบิงเคยสู้ใจ
ก็จะมาใส่มาหงไว้
เรื่องหมอที่สั่น
แล้วกลับมาเด้อ
เดี๋ยว ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นไปไหนผู้จัดการไปเอาแล้วค่ะ
กลับมาเด้อ
บ่ได้ไปกับบ่คือข่อย
เดี๋ยวน้องก้อไปหาน้องก้อได้คลิปแล้วแป๊บนึง
เอายังไงก็เอาไว้
ลอง ลองอยากต้นสบับกับคุณ
แม่งหวือหลายเนาะ
เอาเงินมาจากไหน
มันไหล
นี่พี่น้องมามามาเบิงนี่มาเบิงหนองว่านี่พี่น้อง
เอาสวัสดีค่ะ
โอ้ยคือเป็นมัวๆทางนี่
โอ้ยอันนี้คือ
ยอดคนดูเยอะมาก
ยอดคนดู นี่คลิปเดียวค่ะที่ไลน์
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เปิดรายได้อะไรแล้ว
ได้ฮอดพันเจ็ด
สายสายสายคนติดตามมันนะ
หนึ่งพัน
หนึ่งพันหกร้อยพี่น้องกดติดตามน้องว่านะไม่เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้
หกร้อยเก้าสิบแปดนะคะ ขอบคุณหลาย ๆนะคะสำหรับผู้ติดตามนะคะ แต่ว่าก็เข้าไปเบิ่งให้หนูในอยเด้อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกจีน บ้านฮักคณะ
ทำมานะ
บ้านนักบ้านฮักน้องมานะนะคะ โอ้ได้กินลูกชิ้นมาสิมาซื้อพันใดจี้สาม
อันฝากแม่แม่ๆเข้าไปเบิ่งให้หนูในอยเด้อค่ะ ยอดผู้ติดตามครบแล้วเหลือแต่ยอดยอดยังก็ยอดคนดูนะคะ คุณแม่ ซอยหนูในอยเด้อค่ะ
แล้วใครผู้ติดตามเพิ่มเร็วๆเด้อนี่แหละผู้ใดเบิ่งอยู่ช่องแอนผู้ใดเห็นว่าว่าผ่านกะฝากไปติดตามน้องน้ำในเด้อพี่น้องกับยูลัมเพิ่น Official คือกันนะคะ
ขอบคุณค่ะเอาอันนี้คืออะไรอะทำไมเป็นของพี่
ล้มเนี่ยหมวกหาไปหมวกหาไปหมวกหาไปกับผู้ใดผู้ใดยังผู้ใดว่าผู้ใดผู้ใดก็ไปว่า
โอ้ครบเราครบแบบแบบ
แม่นุ่มหยาง
ว่าออดิชั่นใหม่ๆย่างกับย่างบ่ออกก้าวทุกคนย่างกับย่างบ่ออกก้าวดิโอกาสย่างสั้นๆเสียงกับสั้นๆแบบที่นี่ตื่นเวทีไงเสร็จ
ต้องเลยก็ซื้อมาออดิชั่น
โอ้คือหอดมือปลาสินเนาะ
แล้ว
บักคัก
อันนี้เป็นออดิชั่นกาฬสินธุ์เหรอ
ไปเป็นเวทีเลย
บะเนียน
ขึ้นไปเซ็ตตาแบบเป็นเวทีเลย
ผู้ใดแน่นี่นะถือขาค่ะเพื่อนว่ากับคนแลนพักกันขาไว้มา
อยู่นั่นดีอยู่อยู่ห้วยเพิง
ที่ว่าอยู่เวทีอยู่ไกลๆบ่
จำได้อยู่จำมือมืออยู่จำได้ว่ามือน้องไปตำรวจเลยที่ไหนนะ
ทำบุญกาฬสินธุ์
ต้องงงว่ะ
มือที่กระเจ้า
เออข้ามบงห้วยเพิงห้วยเพิง
มือกระเจ้าที่กระเจ้าซื้อสุดเอียง
ก็บ้านคำบง
บ้านคำโบ
อำเภอห้วยผึ้ง
อ๋อที่ว่าเป็นขาไหม
เออสุดบ่แม่นบ่เรียกว่า
ขาเพวา
ที่เขาเล่นอยู่ข้างวัด เดินข้างวัด
มือน่ะเอื้อยใจ
เพราะว่าวัดมันเล่นไว้วัดมันแคบ
เอื้อยแต่งตัวแบบแดง
อันนั้นหนูใส่เสื้อสีอะไร
โอ้
สีแดงใช่วันที่ผมขึ้นเวที
แม่นมือที่เขาไปซื้อปิ้งไก่นั่นดิ
ไปย่างหาสิปิ้งไก่ปิ้งกันนั่นเลย
เอ้า
ตามมันนั่นเนี่ย
ที่กดไฟหรือไปกดหยุด
วิลืมบอกว่าช่องของหนูถึงสี่พันชั่วโมงแล้ว
หูเร็วมา
เมื่อวานแล้ว
ก ฝากกดติดตามช่องนะชื่อชื่อชื่อช่องว่าเท่าไหร่ก่อน
เร็วมากของชูใจนะมีแต่คน
ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชูใจลำเพลิน Official ให้หนูหน่อยนะคะ
ชูใจลำเพลินเราไปเชียร์พิมพ์ไปกระบอกชูใจลำเพื่อนกระบอกพี่น้อง
แม่น
แม่พอคนติดตามหลายแหละมันกระบอก
รู้ใจ
วันนี้คนติดตาม 6,666 คน
เร็วมาก
ให้บอสแน่
บอยสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ผู้จัดการ
บีเตือนบีเตือน
วัดมาเยี่ยมชมพี่ดอก
เอาไปคนมาเหมาลูกเดียว
เออ วัดเมาเราเป็นว่านี่
ไม่เป็นไรของพ่อซื้อเอาเอาร่วมกันเลยไม่เอาเนื้อนะเอาแต่หมูเท่ากับของเราด้วยนะเอาดูของพ่อเลย
เอาเอาลูกชิ้นหน่อยเหรอ ตั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดี มาหาก่อนคิดถึง
เขาถ่ายอะไรกันอ่ะ
ถ่ายมาเล่นๆก็เลยถ่ายน้องเห็นน้องก็เลยถ่าย แล้วเราบอกคอนเทนต์วิ่งคือได้วิ่งตากฝนแท้
ผู้รู้นี่เอกก็เบิ่งอยู่ว่าเขาเรียนไปที่จังหวะเรียนอย่างเล่น
ว่า เล่นแล้วนี่เดี๋ยวบอสมาล่ะ
หรอมาจะโดนโซนเรียนตอนน้องเรียนน่ะบ่เห็น
ฝนก็ตกเกือบเป็นมาประทันครับบัวเหรอเนาะใส่ได้ส่งในบ่ถ้าเจ้าสิหัก
โอ้แม่เราก็จะก็จะโดนแบน
ถ้าเจ้าสิเอ้ยใส่ดิ
บ่ม่วนก็ก็อยากอยู่นำกันบ่ม่วนบ่ซื่น
โอ้ยพี่น้องไปก่อนไปเย็บผ้าก่อนมานี่หนีนี่จากแล้ว ไปแล้วพี่อันไปเย็บผ้าก่อน
บ่แตะเก่า
โอเคบ๊ายบายเอา
สีลาย
ลำลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไปเย็บผ้าก่อนพี่น้อง เอ๊ะ